八块，十六块钱五十个一下来上车，十块，三十八，十块，十块，去。
กางเกงสแล็ก
คุณผู้ชมครับบอกได้เลยนะฮะว่าหนึ่งในสุดยอดนักขายของเมืองไทยนะก็ต้องยกให้เธอคนนี้เลยครับสำหรับสาวพิมรี่พายครับที่เธอคนนี้เนี่ยปรับตัวได้ไวจริงๆคุณผู้ชมฮะหลังจากที่ในโลกออนไลน์ครับมีการแชร์วิธีการขายแบบใหม่คุณผู้ชม ซึ่งมันเร็วมากเลยนะหยิบของโชว์ของหยิบของโชว์ของเสร็จแล้วจบเลยภายใน สาม วินาทีเท่านั้นนะและก็บอกแค่ชื่อของหรือว่าราคาแค่นั้นเลยนะฮะไม่มีอะไรนอกจากนี้เลย ขายแบบนี้เลย ล่าสุดนะสาวพิมรี่พายงัดกลยุทธ์แบบนี้มาขายด้วยเหมือนกัน แต่ feedback จากแฟนๆจะเป็นยังไงครับ ติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผม เรียกได้ว่าฉีกทุกกฎการไลฟ์ขายของเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมฮะ ซึ่งแน่นอนครับหลายคนอาจจะเคยชินกับการนั่งดูไลฟ์ขายของ ที่ต้องมีสาวสวยหน้าตาดีพูดจาไพเราะเสนาะหู หรือจะเป็นสายฮาสายปั่นพูดรัวๆแบบไม่พักชวนคุย entertain แบบสุดๆ หรือจะเป็นสายตามกระแสเทรนด์ฮิต แม้กระทั่งสายด่าลูกค้าก็มีเหมือนกัน ซึ่งวิธีการเหล่านี้ครับก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ในการเพิ่มยอดขายการซื้อทั้งสิ้นนะฮะแต่ทว่าเมื่อไม่นานมานี้ครับคุณผู้ชมฮะในโลกออนไลน์ มีการแชร์วิธีการไลฟ์ขายของของแม่ค้าออนไลน์ชาวจีนท่านหนึ่งครับ ที่ไม่พูดอะไรเลยนะฮะนอกจากราคาเท่านั้นคุณผู้ชมฮะแต่ที่พีคสุดๆ คือเธอให้ดูของเพียงแค่ สาม วินาทีเท่านั้น แล้วก็โยนออกไปเลย แต่ยอดขายของเธอนะฮะบอกได้คำเดียวว่าใครฟังแล้วก็ต้องอึ้ง โดยในโลกออนไลน์ครับได้มีการแชร์คลิปของสุดยอดนักขายจากแดนมังกรครับประเทศจีนรายหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเจิ้งเสียงเซียงฮะเป็นหญิงสาวหน้าตาสะสวยครับ แต่ทว่าวิธีการขายของของเธอนั้นน่าสนใจเอามากๆครับ เพราะเธอไม่ได้พูดรายละเอียดของสินค้าเลยแม้แต่ชิ้นเดียว เพียงแต่บอกราคา แถมบอกเร็วแบบ The Flash ด้วยนะฮะคุณผู้ชม ตามไม่ทันกันเลยทีเดียว เพราะเร็วมากๆ ในระยะเวลาเพียงเสี้ยววินาที ภายใน สาม วินาทีเท่านั้นนะคุณผู้ชม โดยวิธีการขายของของเธอนะครับ มีเพียงแค่หยิบกล่อง เปิดกล่อง โชว์ของบอกราคา เลื่อนของออกเท่านั้นเลย ไม่มีการ entertain อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่างที่ทุกคนคุ้นชิน โดยเทคนิคนี้เรียกว่า Flash Sale นั่นเองครับ ซึ่งเทคนิคนี้ประกอบไปด้วยโชว์ของไม่เกิน สาม นาที พูดแต่ราคาเน้นของถูกจัดฉากให้ดูแพง คนดูกดดูรายละเอียดสินค้าในตะกร้าเอง ซึ่งสินค้าของเธอครับจะไม่เน้นสินค้าแบรนด์เนม แต่จะเน้นไปที่สินค้าราคาถูกๆ แต่ที่พีคสุดๆครับเป็นเพราะว่าวิธีการขายแบบนี้มัน work เอามากๆนะสิคุณผู้ชมฮะ โดยเธอสามารถฟันยอดขายใน สี่ วันไปได้ สามร้อยสิบ ล้านเชียวคุณผู้ชมฮะ ซึ่งหลายคนครับรู้สึกว่าวิธีการขายแบบนี้เนี่ยมัน work เอามากๆ เพราะว่าลูกค้าหลายๆกลุ่มครับที่อาจจะรู้สึกเบื่อกับวิธีการเดิมๆ จนรู้สึกว่าการขายแบบนี้นั้น ฟังเพลินและก็ได้เนื้อเนื้อเน้นๆดีซะด้วยนะสิคุณผู้ชมฮะ แต่ว่าลีลาการขายจะสนุกแค่ไหนไปติดตามชมคลิปนี้กันเลยครับ
八块，
八块，
十六块钱五十个一下来上车，十块，三十八，十块，确定。
ซึ่งล่าสุดครับเจ้าแม่แห่งการขายอย่างพิมรี่พายขายทุกอย่างครับที่ก่อนหน้านี้ก็เจอกระแสดราม่าแบบร้อนระอุโลกโซเชียลเลยนะครับหลังจากที่เธอนั้นอาละวาดใส่ลูกน้องในการไลฟ์ขายของจนกลายเป็นประเด็นดราม่าในสังคมนะครับแล้วก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการใช้อารมณ์ของเธอที่ดูเหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้เลยนะครับแต่เรียกได้ว่าสาวพิมรี่พายก็ไม่ยอมให้ตกเทรนด์งัดกลยุทธ์การขายในรูปแบบใหม่ครับตามแบบฉบับสาวเจิ้งเซียงเซียงที่ไม่ต้องพูดเยอะฮะไม่ต้องเมาท์มอยไม่ต้องมีกระดิ่งไม่ต้องมีเพลงบิ้วไม่ต้องมีอะไรเลยมีแค่ของกับคนขายกับคำพูดไม่กี่คำเท่านั้นโดยพิมรี่พายครับได้เริ่มกลยุทธ์นี้โดยการให้คนที่หน้าคล้ายกับเธอเนี่ยนะครับมายืนขายของด้วยวิธีการแบบ flash sale นี่แหละฮะไม่พูดอะไรทั้งนั้นนอกจากชื่อของแถมโชว์ของแบบไวเหนือแสงซะด้วยพร้อมกับแปะราคาไว้ที่ด้านล่างเพียงเท่านั้นเลยแหละครับ
กางเกงสแล็ก
ซึ่งปรากฏว่าก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างยอดเยี่ยมเลยก็ว่าได้นะครับโดยหลายคนมองว่าการดูขายของแบบนี้เนี่ยมันก็เพลินดีเหมือนกันสบายหูครับโดยก็มีคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะฮะอาทิเช่นแบบนี้สบายหูดีๆดูเพลินแกคือสวยมากแบบนี้สบายหูรอยยิ้มก็พอดีสวยงามเลิศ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 ค่ะแบบนี้ก็สบายดีนะสบายหูดีเราดูเกือบครึ่งชั่วโมงแบบนี้ดีขึ้นหน่อยไม่เสียงดังโวยวายน่ารำคาญเสียเวลาในการฟังสรรพคุณแต่ละอย่างดีจ้าเรียบๆไม่โวยวายดีกว่าแหกปากโวยวายสบายตาดีเบาหูขึ้นเยอะเลยแบบนี้ดีมากไม่โวยวายอันนี้ดีกว่าช่วงไลฟ์ต้นๆเยอะตอนแรกคือเร็วแบบแทบจะถือแล้วรีบปัดให้ไวๆแต่อันนี้ดูแล้วเพลินกว่าเยอะก็เรียกได้ว่าสาวพิมรี่พายนะครับปรับตัวได้ไวจริงๆแล้วฮะถือว่าเป็นกลยุทธ์ในการขายที่น่าสนใจเช่นกันแหละครับคงต้องรอดูแหละฮะว่าสาวพิมรี่พายนั้นจะมีอะไรสนุกๆมาให้เราติดตามกันอีกหรือไม่ต้องติดตามนะครับ TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ